อ่าหวัดดีจ้า เอฟ ซี ทุกคน ข่อยเฮ็ดจามเอ็นสู่ลูกๆข่อยกินพี่น้อง จามซีน <laughs> จามเอ็นเพราะว่าเอ็นมันบ่ค่อยมี มีแต่ซีน จามซีนให้ลูกๆข่อยกินเด้อจ้าทุกคน มาย่างกันบัดนี้ หอมหอม จามซีนสู่ลูกกิน สองสี่หก หอมเลยพี่น้องเอ้ย หอมกระเทียมหอมกระเทียม จามซีน สุกเลยเลยจามซีนพี่น้องเอ้ย จามซีนกินกับลูกๆส่วนน้องลุงตำแจ่ว จิ้ว แม่ชิมก่อนหมูเลย แซ่บบอ แซ่บบอ เบิ่งจากสีหน้า
มาเมกเมกมาสบายดี
กินข้าวแรงพี่น้องกินแต่เว้นพาลูกกินแต่เว้นมันมาเด้อสาวแขก
อ่ากิน กินแล้วแล้วก็แล้วมันก็
กินแล้ว
ตัวเองคำก็เลยจังสิเฮ็ด บ่อันนี้กกใบหมักนาวหรือใบขี้หูด
ใบขี้หูด
เออมันพวมเป็นเด้เนาะ ตัดอันเอาง่าเฮือนอีน้อยมาเฮ็ดบ่
บ่แล้วเขาปลูกเบี้ยมัน
<coughs> เบี้ยมันซื้อเอง อืม
ซื้อเอง
แต่เก่าคือว่าเหียนแท้ๆบัดนี้คือว่าเป็นต้นงามเนาะ
ปลูกตั้งแต่ก่อนปลูกเพื่อนนี่
อืมป้าหากะติเนาะ
บ่แม่นห้ากะติดแต่ก่อนข่อยปลูกอยู่พุ่นมันบ่ถูกแดด
เออแล้วย้ายมา
ข่อยเลยขุดหญ้ามานี่มันยังป่งใบ
มันถึกแดดแล้วมันปรุงใบบ่ใบขี้หูดนี่ได้
อืม มันหมักแดด
มันมักแดด <coughs> อีน้อย
ต้นอยู่หลุมผู้ใหญ่กว่านี้ปลูกน้ำรังมัน
ใหญ่บ่
ใหญ่กว่าต้นนี้
อยู่ลุ่มสวนนี่ <coughs> ของอีน้อยมันใหญ่เลยเลยเอาตัวนี้แล้วมากิน เนาะ
เราไปใช้ไม่น้อยเป็นมาดิ
เอาก็ถามเจ้าอยู่
บ่ฮู้ได้บ่ได้มาหาข่อยมื้อนี้
บ่ได้มามื้อมื้อบ่มันอีมวยมาสู่บ่ซะ
บ่ฮู้
อันอีมวยเห็นอยู่ในเฮือนอีแม่ฮะ ผักสลัดก็เริ่มมีแล้วเนาะ แต่นั่นหมดขายเพอยังบ่ยอมซื้อมาให้ลูกค้ากิน
ให้น้อยๆนะมันชุ่มขายเพิ่ม
เนาะ พิจารณาคืออย่างหนึ่งเนาะมีแต่ผักหอมรวมหอมรวมก็มีเสริมก็มีแต่เสริม ว่าพื้นบัวละผ้าก็มีแต่บัวละผ้ามึง
แม่แม่แม่
ถ้วยได้สามสิบห้าผู้ มันใบชีฮูดมาใส่ต้มปลาพ่อซื้อปลามา เมื่อวานนี่ ปลาโค
ข่อยก็ว่าที่แรกว่าสิไปซื้อปลามาต้ม
ปลาโคโลห้าสิบได้
ข้านไปตลาด
แล้วซื้ออยู่ทางบ้านเวิร์น
ทึกล่ะแล้วหาสิ
เออได้อันเจ็ดโตมีแต่โตบักใหญ่ๆสำแคนผู้ใหญ่
อืม
เราซื้ออยู่น้ำบ้านนอกก็ได้แหละเนาะ เราไปบ้านเวิร์นวานนี่ นี่ไปบ้านดงพระ เขาให้เราไปเชฟโปนเราบอกไป อีมุนมันเมื่อไร
ยัง
เออมันบ่มาลีเนาะ
มาหลินอยู่ยังมาแรง
เป็นแรงแล้วมันมา
อืมอืมเอาไปบังไง
เลขไทยออกแล้วบ่เนาะ
คนบริซื้อ
อีมุนมันซื้อมันหูโล เนาะ
เลือกไทยบ่มื้อนี้
ก็เลขไทยแล้ววันที่หนึ่ง โอ้แล้วบ่สามโมงสี่โมง
ตอนเช้าเรียกออกสี่โมงห้าโมงแล้ว
เดี๋ยวเห็นเอาเอง
อืม
จะเอาไปไว้ใช้บ่แม่นบ่มาเฮือน
อืม
มาไว้
อุ้ย
มันจะปิดปล่องหัว
มันก็บ่จักเนาะ
เนี่ย
คือว่างูกันน้อยๆนึงมาเนี่ยจักมันเข้ามาได้แนวใด
งู
หมา
เออ
หมาดำนี่น้อยนั่นน่ะกดเอาออกไปนอกเดี๋ยวเข้ามาได้คือเก่าออกนอกเข้ามาได้คือเก่า
มาอีในแป้นบ่
ข้างหลังมันแบบนี้
นี่แหละ ข่อยเอาออกไปก็เข้ามาได้คือเก่า
เออจะเอาออกไปเท่านึงละบ่อันนี้
ออกไปว่าเธอหนึ่งแล้วเป็นสิบเทื่อละ
มาภายแหลกันแท้อันนี้
อืม ข่อยบ่จัก
เออมันหลดติดเฮือนสุเนาะ ได้แต่เฮ็ด มันก็รอดได้มานี่เนาะไอ้นี่
มันเทื่อเขาก็ให้กิน เขาเลี้ยงแมวแล้วเขาไปเลี้ยงหมา
เสียองค์ะแล้วได้มานี่ก็ดี
แมวละกัดมัน
บ่
จากแมวจากคนตีเขาก็บ่ฮู้เขาบ่เห็นเขาก็เดาเอา
เด็กเด็กขามันหัก
คนไหนตี
พ่อมันก็บอกไงเนาะที่เขาได้หรืองูอะไรน้อยเนาะ งูประตูนะ งู
มันก็ได้เลย
งูน่ะน้อยหนึ่งเจ๊
บ่เบิ่งเอาจอกมาสังว่าหกสองสามมือ
คือเขามาได้ มันลิ้น บีบน้ำมาให้แม่กินไป แม่ บีบน้ำมาไป
โอ้อีตานี่บ่มาส่งน้ำแล้วของถ้ามักมารับ จังมือได้เพิ่นสิมาส่งเฮบ่มีน้ำกินไปซื้อวานนี่กระตุกหนึ่งต่อมาก็ได้ไปซื้ออีกแล้วนี่สิซื้อไว้จักสองตุก
เจ้าบ่เอาไว้หลายๆ
อ้าวก็เอาไว้อันเจ็ดแปดตุก
แปดเดือนก่อนกัน
นั่น แปดตุกพอดาวจะว่าเป็นเดือน จะหมด
จะลืมข้าวเนาะ
อืมจนลืมข้าว
เราก็เลยลืมแล้ววะเราลืมไปส่งเนาะ
อืม
ของเจ้าบุว่าจะเถื่อ
เนาะ
อืม
เราลืมข้าวเนาะ
อืม
เราผัดหัว
เพื่อนข่อยก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรอกแล้วมาส่งกัน
อืม นั่น เดี๋ยวลงไปส่งให้แก้วคูณก่อน บ่คือมีเครื่องเด็กน้อยบ่อันนี้เว้ามึงเพื่อนอีนักนี่มีได้เครื่องเด็กน้อยแม่นบ่
คนอีกหน่อยมาจะใช้
ให้ได้ตากอยู่ฮะ เครื่องเด็กน้อย เรื่องว่าสมอีนัท อีนัทเห็นมันมาบ่
มา มาไม่เอา
ยามมันอยู่เฮือนนั่นแหละจ้ะเนาะ แล้วบ่มันแม่มันพาไปเกี่ยวอันไปเปลี่ยนแขวบ่
อืม
มื้ออื่นเราก็มา
ได้แต่ฮิปฮะ ไล่มันหนีฮะ
แมวบ่เห็นฮ้อง
เหมือนมันอิ่มแมวมันบ่ฮ้อง
กินแล้วก็
ก็มันก็สิแงวแงวแงวเฮ็ดเพียงมันน่ะ
เอายัง
แปดนาที ลาสะเก้าล่ะ
พอแล้วพี่น้องเอ้ยเอาไปก่อนคลิปนี้ก่ะ ใจเขามารับชมจ้า